เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ สถานที่นี้ตัวหนูเองและทางคณะก็ไม่เคยผ่านมาแสดงเลยนะคะ ถ้าการแสดงของหนูผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอสมาภัยด้วยนะคะ
ค่ะ เอาเลยค่ะ
สู้แน่ไม่ต้องกลัวค่ะ <laughs> ไม่ยอมอยู่แล้วยังไง <laughs> บินต่อตาเบ อาเดเอยราตวนกู พอตะวันร้อนร้อนนะ พอตะวันร้อนร้อนสาวน้อยก็จรลงไปคลอนเรือพลัว สิบนิ้ววันทาวายหญิงชายซ้ายขวาที่ได้มาพลังพลัว สิบนิ้ววันทาวายหญิงชายซ้ายขวาที่ได้มาพลังพลู ถ้าผิดพลังอย่างไร ถ้าผิดพลังอย่างไร คุณนาคุณนายจงได้เอ็นดู
มาพี่มา น้องจะพาไปดูลำตัด มาพี่มา น้องจะพาไปดูลำตัด คืนนี้วันนัดมาดูลำตัดลมพัดเย็นเย็น คืนนี้วันนัดมาดูลำตัดลมพัดเย็นเย็น น้องจะพาไปดูลำตัด น้องจะพาไปดูลำตัด ทำใจเย็นเย็นท่านจะได้เห็นท่านจะได้รู้ทนดู ดูดูท่านจะได้รู้ได้เห็นท่านจะได้เห็นท่านจะได้รู้ทนดูนิดหน่อยตัวหนูนี่มาเป็นขาพลอยเพราะยังไม่ค่อย จะเป็นจะเปรียบเป็นมวยก็มวยใหม่จะเปรียบเป็นไก่ก็รุ่นกระทงพอย่างเท้าเข้าวงเจอไอ้ตองก็ใจเต้นกลัวเจ้าตองมันตุกติกจะเข้ามาจิกเอาลูกเจี๊ยบนี่ฉันเพียงแต่เปรียบยกมาเทียบให้ท่านเห็นเราไก่ตัวเมียเขาไก่ตัวผู้จะไปสู้กันได้อย่างไรพูดจาเลวไหลนักเลงไก่ไม่ควรเล่นตามส่วนไม่ควรคิดเรื่องนี้มันผิดธรรมดาจะตีกันได้ก็อย่างว่าไว้ชาติหน้าตอนเย็น มาพี่มาน้องจะพาไปดูลำตัด
เอาขึ้นมาล่ำพรณนา ในถ้อยคำมาโบราณว่ายังมีวาจากล่าวอ้างยังมียักษ์สากาตุนกับเนื้ออุ่นเมขราไล่ผจญนะกันบนฟ้าไม่มีเวลาจืดจางพระอสุริยมีขวานพระเยาวมานมีแก้วงามเจ้ายักษ์สาบ้ากามเขาพยายามเสียไม่ห่างส่วนเมขลา ก็ไม่ท้อเอาแก้วล่อวับแวบที่เรียกกันว่าฟ้าแลบดูวับแวบแสงสว่างพ่อคุณเอ๋ยคืนวันนี้น้องใจพี่เป็นละมาสูนะเพราะรูปพี่เดียมีสกุลคล้ายไอ้ตุ่นตีนช้างส่วนน้องจะเป็นนางเอกเมขลาตรงแสกหน้าที่ดวงมณีจับยักษ์สาหน้าหมีมะจูบของดีเล่นพางพาง
เอาจริงเหรอ
เอาแล้วไม่ช้าแล้ว รา เอ้ยบ้าหอบฟาง เอ้ยแววเอ้ยเอ้ย เจ้ายักษ์สากาตูนจะมาละสูนหน้าหนาหญิงไม่รักยักษ์ท่าเอาขวานฟ้าไล่ควางด้านจริงๆอะหญิงไม่รักสัญชาติยักษ์มาด้วยไอ้หวนกลัวหัวกระบวยไอ้ตัว อะไรเล่า
ร้องดีๆสิคะใจหายหมด
หัวกระบวยนะพี่นะแหมรู้กันอยู่แล้วนะหัวกระบวยไอ้หวนกลัวหัวกระบวยไอ้ตัวซวยกระดางลางอะอย่าหมายเลยอะจะได้ชิมไอ้เนื้อนิ่มยักษ์บายอะคืนวันนี้แหละพี่ชายต้องนอนหงายตาค้างว่ายังไงไอ้ยักษ์ทำไมไม่ชักด้ามขวาน มานะมา
ไม่กล้าไม่กล้า
อย่าเสือกชัก อย่าเสือกชักขึ้นมานะ ดำเลยไม่ไหว อะไรดำไอ้นี่ขามันขา ว่ายังไงเจ้ายักษ์ทำไมไม่ชักดำขวานยักษ์สาหน้าดานจุนจ้านเสียจังอวดดีมีขวานจุนจ้านเงาลีเงืองาลาเวียพาลีพานขวางไปไปเจ้าด่างกลับไปกวางบ้านมึงไปไปเจ้าซึ้งพวกไอ้อึ่งไม่มียางมันไม่ได้ชมอะหลักดอกแก้วให้ตายแล้วเกิดใหม่อะอย่าลุ่มหลงอะเลยธงชัยก็จงมาไหว้ที่ปากอ่างอะมันไม่ได้ชมหรอกดอกฟ้าไอ้ยักษ์สาในตามัวเดี๋ยวไม่เอาแก้วจระไนอะในกลีบบัวเลงหัวมึงให้เป็นยางอะ ใจเย็นๆวันนี้เอาแน่ เย็น พวกเราเยอะไม่ต้องกลัว พวกเราเยอะ เรียบร้อย อย่าว่ามากเลยดูนั่งเลยหน้าห้อยเลย